พร้อมหรือยังครับสำหรับการลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตผ่านทางแอปทางรัฐ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือ อันนี้ขอบอกเลยนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เพราะเขามีเวลาตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 1 สิงหาถึงวันที่ 15 กันยายน คุณจะลงวันไหนก็ได้ วันนี้คนอาจจะลงเยอะหน่อย ไม่เป็นไร คุณก็ไปใช้เวลาอื่นแล้วลงได้ 24 ชั่วโมง แต่ในใจอย่าไปลงวันที่ 15 นะเผื่อมีปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้ เข้าใจไหม ก็มีเวลา 1 สิงหาถึง 15 กันยาในการลงทะเบียน มิฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบจ้า เพราะถ้ารีบเราไม่รู้ว่าระบบจะล่มหรือไม่ล่ม แต่เรื่องล่มไม่ล่มรัฐเป็นคนแก้ไข สิ่งที่เราทำได้ก็คือ มาเรียนรู้ดีกว่าว่า 15 ขั้นตอนในการลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตทำยังไง เวลาไปเจอในแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วจะได้ทำถูก ย้ำนะ คุณต้องย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ในเขตอำเภอที่คุณจะต้องเอาไว้ใช้จ่ายก่อนล่วงหน้า 1 วัน เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมอ่ะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะลงวันที่ 1 การย้ายทะเบียนบ้านของคุณต้องเสร็จแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ หรือก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าคุณจะลงทะเบียนวันที่ 3 นั่นหมายความว่า 1 หรือ 2 เนี่ยคุณต้องย้ายทะเบียนบ้านเสร็จสรรพแล้วนะ ถึงจะลงได้ไม่งั้นจะได้ไม่เกิดปัญหาอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดู 15 ขั้นตอนในการลงทะเบียนครับ 1 คือคุณต้องมีแอปทางรัฐก่อน แอปอื่นไว้ได้นะครับ นี่ครับแอปทางรัฐก็คือดาวน์โหลดและเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้แล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนทำหมดแล้ว นี่มันก็จะขึ้นมาฮะ2ก็คือมันจะขึ้นว่าโครงการเติมเงินหมื่นกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาท ลงทะเบียน และรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตกดจ้า พอกดเข้าไปเขาก็จะให้คุณอ่านรายละเอียด เอาคุณก็อ่านรายละเอียดของคุณ แล้วก็คุณก็กดไปที่ปุ่มนี้ก็คือต่อไปจ้ะ ก็ทำตามลำดับที่ 4 ก็คือ ให้คุณอ่านรายละเอียดเอาคุณก็อ่านรายละเอียดตัวอาจจะเล็กหน่อยนะ นี่อ่านรายละเอียดผู้ที่จะได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อก็กดต่อจ้าอ่ะไปขั้นตอนที่ 5 คุณก็ต้องอ่านรายละเอียดของแอปพลิเคชัน คุณก็กดต่อจ้า ขั้นตอนที่ 6 จะเริ่มให้คุณทำการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเลขหลังบัตรเพื่อดำเนินการต่อ มิฉะนั้นแล้วขั้นตอนนี้สำคัญนะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ดูดีๆ เลขตรงไหม เลขหลังบัตรตรงไหม ขั้นตอนนี้สำคัญนะ มีสติใจเย็นๆ ขั้นตอนที่ 7 ก็คือกรอกรายละเอียดส่วนบุคคลของคุณตามที่เขาบอกเลยว่าวันนายอะไรอะไรยังไงเอาอ่านตามนี้วันเดือนปีเกิดอะไรยังไง นี่ดูขั้นตอนนี้แล้วก็ค่อยๆกรอกนะครับ กรอกอย่างมีสตินะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนรนครับ ขั้นตอนที่ 8 เมื่อคุณกรอกรายละเอียดเสร็จสรรพปั๊บก็จะมีข้อแนะนำให้เอาคุณก็กดปุ่มสีเขียวนี้ต่อครับ และขั้นตอนที่ 9 เขาจะดำเนินการตามระบบก็คือการยืนยันตัวตนอัตลักษณ์เห็นไหม มันจะบอกเลยว่า กรุณา วางใบหน้าให้อยู่ในกรอบนั่นหมายความว่าสแกนหน้าจ้ะ ถ้าคุณสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะมันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกตึ้ง เหมือนเวลาคุณสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นโอเคคุณสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วมันจะติ๊กถูกแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปได้เลยพอทุกอย่างดำเนินการเสร็จสับปั๊บนี่ระบบรับข้อมูลการลงทะเบียนคือรับข้อมูลของคนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปลำดับที่12ระบบจะตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของคุณมันก็จะขึ้นเลยว่าคุณได้ดำเนินการขั้นที่1ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่ในขั้นที่2จากทั้งหมด5ขั้น จากนั้นขั้นตอนนี้สำคัญนะครับขั้นตอนที่13ก็คือว่ามันจะให้คุณสร้างระบบในการใช้จ่ายแอปทางรัฐนี่มันนี่ขึ้นอย่างนี้ก็กดไปตรงเครื่องหมายสีเขียวนี้ทำตามขั้นตอนเลยครับง่ายๆและขั้นตอนที่14นะครับคุณเองต้องทำการกำหนดบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านของแอปพลิเคชันทางรัฐ เวลาคุณจะใช้งานนี่คุณก็กดเลยคุณก็กรอกตามสิ่งที่มันให้กรอกง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากกรอกเสร็จสับปั๊บกดไปที่ปุ่มสีเขียว และจากนั้นคุณต้องทำการติดตั้ง PIN code สำหรับผู้ใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้สำคัญนะ จำให้ได้แล้วจดด้วยนะตั้งรหัส PIN code อะไรรหัสนี้จะมีความสำคัญเวลาคุณเข้าไปใช้งานนะครับซึ่งส่วนมากเขาก็จะตั้งเหมือนกับรหัสที่เข้าแอปทางรัฐของคุณนี่แหละแล้วก็นี่เอาไว้ใช้จ่าย การลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนดีใจด้วยแต่ มันยังไม่ใช่ว่าคุณลงทะเบียนแล้วคุณจะได้เลยนะทุกคน คุณยังไม่ได้ได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่านี่เป็นแค่ด่านแรกเท่านั้นเองด่านต่อไปคือคุณจะต้องให้รัฐบาล AI เนี่ยเขาตรวจสอบสิทธิ์ของคุณว่ามีคุณสมบัติครบ3ข้อหรือเปล่าก็คืออายุ16ปีไหม16ปีเนี่ยนับจนถึง15กันยา67นะถ้าวันที่16กันยาเนี่ยไม่ครบ16นะขาดไป1วันนะถูกไหม2คือเงินในบัญชีของคุณเงินฝากเป็นเงินสดเกิน 500,000 หรือเปล่าถูกไหมแล้ว3ก็คือรายได้ 840,000 ต่อปีไหมซึ่งนี่แหละขั้นตอนที่2ว่าจะได้หรือไม่ได้ส่วนคนที่บอกเฮ้ยพี่ ผัวเมียบัญชีเดียวกัน เงินมากกว่าทำไงลงไปก่อนคือหลายคนก็บอกไอ้นู่นนี่นั่นคือมีปัญหาลงไปก่อนเพราะอะไรเพราะนี่ ตรวจสอบสิทธิ์พร้อมกันว่าจะได้หรือไม่ได้คือตั้งแต่ 22 กันยายน 2567 นะครับก็คือเข้าไปตรวจสอบในแอปทางรัฐมันก็จะมีปุ่มให้คุณกดอ่ะสิทธิ์เราได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้คุณก็กดอุทธรณ์ถูกไหมครับไม่ต้องรีบย้ำว่าไม่ต้องรีบเพราะมีเวลานะครับ1 สิงหาถึง 15 กันยาสำหรับกลุ่มแรกที่ใช้สมาร์ทโฟน ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ใช้บัตรประชาชนนะครับ ตั้งแต่ 16 กันยาถึง 15 ตุลา สถานที่วันสถานที่ต่างๆ มันจะมีจุดอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลย คุณพ่อคุณแม่ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเปราะบางนู่นนี่นั่นจะมอบอำนาจผู้พิการไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะมีบอกรายละเอียดนะ โอเคนะ วันนี้เอากลุ่มแรกไปก่อนนะทุกคน ฝากแชร์นะจ๊ะ